Hi สวัสดีทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะ ช่อง wathoothorn Channel เนี่ยก็ได้ทำคลิปออกมาหลายคลิปหรือว่าเป็นร้อยๆคลิปเลย หลายๆคนเนี่ยอาจไม่รู้จักนะคะ ว่าเราเป็นใครเราทำอะไรเนาะวันนี้เราจะมาแนะนำตัวอย่างเป็นทางการกันค่ะ ไปดูกันเลย อยากให้แนะนำ wathoothor ให้คนภายนอกรู้จักหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ ก็บริษัท wathoothor นะคะเป็นโรงงานผลิตครีมที่เป็น one stop service นะคะแบบครบวงจรถ้าคุณมาที่นี่ก็คือจะครบจบที่เดียวเลยค่ะ
ค่ะ บริษัท wathoothor จำกัดนะคะ เป็นบริษัทผลิตเครื่องสำอางนะคะ ได้รับมาตรฐาน จี เอ็ม พี และ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง และ สองสองเจ็ดหนึ่งหก ค่ะ
ครับบริษัท wathoothor นะครับก็คือโรงงานที่รับผลิตครีมเครื่องสำอางนะครับก็มีตั้งแต่ยาสระผมนะครับโลชั่นกันแดดเซรั่มนะครับรวมไปถึงพวกบอดี้โลชั่นต่างๆนะครับผมแล้วก็พวกเวชสำอางต่างๆนะครับอ่าโรงงาน wathoothor นะครับตั้งอยู่ที่ปทุมธานีนะครับใกล้ๆกับฟิวเจอร์แล้วก็ดอนเมืองถ้ายังไงก็คือเรียนเชิญเข้ามาเยี่ยมชมที่โรงงานเราได้ครับผม
เอาละค่ะ เราฟังเรื่องราวจากคนภายในของ wathoothor กันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังว่า wathoothor เนี่ยมีความเป็นมายังไงกันบ้างดีกว่าค่ะ wathoothor นะคะก็เป็นโรงงานผลิตครีมที่ก่อตั้งมา สิบสาม ปีแล้วเนาะ เมื่อก่อนเนี่ยเราอยู่ตรงข้ามโรบินสันศรีสมานนะคะ แต่ปัจจุบันเนี่ยได้มีการขยายโรงงานใหม่มาอยู่ที่บ้านใหม่จังหวัดปทุมธานี wathoothor เป็นโรงงานผลิตเครื่องสำอางที่มีมาตรฐาน จี เอ็ม พี Plus ไอ เอส โอ สองสองเจ็ดหนึ่งหก ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง Green Industry Halal ซึ่งเป็นมาตรฐานสากลของโรงงานผลิตเครื่องสำอางของไทย ทางบริษัทของเรานะคะ รับผลิตทั้งสองรูปแบบเลยทั้งแบบ OEM และ ODM เนาะใครที่มีแบรนด์เป็นของตัวเองอยู่แล้ว หรือว่ามีสูตรอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถมาผลิตกับโรงงานได้เลย ส่วน ODM นะคะคือการคิดค้นและพัฒนาสูตรขึ้นมาใหม่นะคะ ที่โรงงานตั้งแต่เริ่มต้นจนไปถึงส่งออกให้ลูกค้าเลย และยังมีมาตรฐานที่รองรับผลิตสินค้าที่ส่งออกไปขายยังต่างประเทศได้ด้วย
แล้วตอนนี้ทางบริษัทรับผลิตอะไรบ้างคะ
ก็มีหลายอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพวกสกินแคร์นะคะ หรือว่า cosmetic หรือว่า oral care ค่ะ มีทั้งพวกโลชั่นทาตัวนะคะ โลชั่นบำรุงผิว โลชั่นผิวขาว เซรั่ม กันแดดเนาะ หรือว่าจะเป็นพวกยาสระผม ครีมนวดผมนะคะ ลิปบาล์ม ลิปสครับ แล้วก็ยังมีพวกแอลกอฮอล์นะคะ diffuser เครื่องหอมต่างๆ เราก็ทำค่ะ แล้วก็อีกอย่างขาดไม่ได้เลยก็คือพวกน้ำยาซักผ้า น้ำยาผ้านุ่มผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดเราก็รับค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าทางบริษัทของ wathoothor เนี่ยมีกระบวนการการทำงานยังไงกันบ้าง ไปทัวร์กันเลย และเมื่อเข้ามาในบริษัท wathoothor นะคะ เราก็พบกับโซนแรกเลยก็คือโซนรับรองลูกค้าค่ะ นี่ก็จะเป็นโซนรับรองลูกค้าที่เวลาลูกค้ามาเนี่ยก็จะได้มาพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญด้านการสร้างแบรนด์นะคะ ก็จะเป็นห้องนี้ ใช่ ก็จะมีการปรึกษานะคะ พูดคุยกับการสร้างแบรนด์ให้คำแนะนำต่างๆนะถ้าใครเข้ามาเยี่ยมชมหรือว่า visit นะคะ ก็สามารถมาพูดคุยกับเรากันได้นะ และต่อมานะคะ เมื่อลูกค้าเนี่ยเลือกที่จะผลิตกับเราแล้วนะคะ ก็มาส่งต่อให้กับฝ่าย อาร์ แอนด์ ดี นะคะ หรือว่าฝ่าย Research and Development นะคะ ที่จะคิดค้นและพัฒนาสูตรนะคะ ให้ตรงใจกับลูกค้าเพื่อที่จะนำสินค้าเนี่ยไปผลิตนะคะ แล้วก็จำหน่ายให้แก่ผู้บริโภคค่ะ นี่เลยก็จะเป็นห้อง อาร์ แอนด์ ดี นะคะ ก็จะมีการทำงานของ Lab Boy นะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ของ อาร์ แอนด์ ดี นั่นเองค่ะ และต่อมานะคะเราก็อยู่ในห้องนะคะ Quality Control Room นะคะก็เป็นการควบคุมคุณภาพนะคะของสินค้าและก็ผลิตภัณฑ์ในบริษัทนะคะทุกกระบวนการและขั้นตอนนะคะเพื่อจะได้มีสินค้าที่ได้คุณภาพและมีมาตรฐานที่สุดส่งต่อให้กับลูกค้า และลูกค้าเนี่ยจะได้ส่งต่อให้กับผู้บริโภคอีกทีนึงค่ะ และนี่นะคะก็คือห้องคลังวัตถุดิบหรือว่า raw material room นั่นเองค่ะ เป็นห้องเก็บวัตถุดิบนะคะ ที่จะไว้ทำสินค้าในประเภทต่างๆ แล้วก็มีทั้งสารสกัดหรือว่า active มากมายเลยนะคะ ที่จะทำสินค้าให้กับลูกค้านะคะ เดี๋ยวเราไปดูเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในห้อง mixing room ค่ะ หรือว่าห้องผสมนั่นเอง เป็นห้องนะคะที่ใช้ผสมวัตถุดิบต่างๆนะคะ เพื่อที่จะได้เนื้อผลิตภัณฑ์ตัวใดตัวหนึ่งของสินค้าแต่ละประเภทเนาะ เพื่อจะส่งต่อไปให้งานบรรจุนั่นเองค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ห้องบรรจุค่ะ เป็นห้องที่ใช้บรรจุเนื้อผลิตภัณฑ์ลงแพคเกจจิ้งนั่นเองนะคะ เมื่อเนื้อนะคะที่ผสมมาจากห้อง mixing room เมื่อกี้ที่เราพาไปดูเนาะ ผ่านการเซตตัวนะคะ ก็จะมาอยู่ที่ห้องนี้นะคะ ไว้ใช้บรรจุเนื้อลงผลิตภัณฑ์แล้วก็จะมีเครื่องต่างๆนะคะ ที่ใช้บรรจุแล้วก็จะส่งต่อไปยังฝ่ายแต่งตัวค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็ยังอยู่ในห้องบรรจุเนาะแต่จะเป็นโซนแต่งตัวนั่นเองค่ะ แต่งตัวนะคะก็คือการติดสติกเกอร์ที่สินค้าหรือว่าการนำมาใส่กล่องเนาะอีกอย่างหนึ่งก็คือการชิงค่ะ การชิงเป็นการชิงพลาสติกอะค่ะที่ห่อหุ้มสินค้าอยู่เป็นการช่วยปกป้องสินค้าจากฝุ่นหรือว่ารอยนะคะ เพื่อให้สินค้าเนี่ยดูได้มาตรฐานแล้วก็ส่งต่อลูกค้าได้อย่างดีเยี่ยมนั่นเองค่ะ และมาถึงห้องสุดท้ายของเราแล้วนะคะ ก็คือห้องสตูดิโอนั่นเองค่ะ ห้องนี้นะคะ รองรับทั้งการถ่ายภาพนิ่งและวิดีโอนะคะ ไม่ว่าจะเป็น portrait ถ่ายคนถ่ายสินค้านะคะ สามารถถ่ายได้หมดเลยนะคะ ถ้าใครเนี่ยสนใจก็สามารถจ้างได้นะคะ แล้วเราก็ยังมีทีมกราฟิกนะคะ ที่ยังช่วยออกแบบโลโก้นะคะ packaging หรือว่าแบนเนอร์สื่อโฆษณาต่างๆนะคะ ที่จะช่วยคุณลูกค้าเนี่ยเอาไปโปรโมทนะคะ ในการขายสินค้าได้อย่างง่ายดายมากขึ้นค่ะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามากันได้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนรู้จักวธูธรกันมากขึ้นหรือยังนะคะ นี่ก็เป็นเรื่องราวและตัวตนของเรานะคะ เราคือโรงงานผลิตครีมแห่งหนึ่งนะคะ ที่รับผลิตทั้ง OEM และ ODM นะคะ ใครที่สนใจอยากมีแบรนด์เป็นของตัวเองนะคะ เราก็มีผู้เชี่ยวชาญทางด้านการสร้างแบรนด์นะคะ ที่จะให้คำปรึกษาเนาะใครอยากติดต่อสอบถามหรือว่าพูดคุยกับเราเนี่ยก็ทักทายกันมาได้นะคะ ทั้งสื่อออนไลน์ทุกช่องทางนะคะ แล้วก็เว็บไซต์เราก็มีนะคะ วันนี้เราก็ลาไปก่อนนะบ๊ายบาย